แม่บ้านสภา รอเจอว่าที่นายกพิธา โผล่เข้ากอด ลั่นมันต้องเป็นวันของเรา พิธาถอดสูทเน็กไทเดินตากฝน นำทีมงานสสพรรคก้าวไกล ขอบคุณประชาชนที่มาปักหลักให้กำลังใจหน้าสภา ย้ำฝ่ายประชาธิปไตยสำเร็จเป็นหนึ่งก้าว ได้ประธานและรองประธานสภา เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมและแถลงข่าวเสร็จสิ้น นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ถอดสูทและเน็กไทก่อนเดินตากฝนนำทีมสสของพรรค นายรังสิมันต์โรม นายปิยรัตน์จงเทพ นางสาวเบญจาแสงจันทร์ และนางสาวชลธิชาแจ้งเร็ว เดินออกไปพบปะประชาชนที่มาปักหลักให้กำลังใจอยู่ในบริเวณ ด้านหน้าอาคารรัฐสภา ฝั่งวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ซึ่งถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาตั้งแต่ช่วงบ่าย แต่ประชาชนก็ยังคงปักหลักให้กำลังใจ โดยหลบฝนอยู่ใต้อาคารป้อมของเจ้าหน้าที่รัฐสภา และได้มีการชูป้ายให้กำลังใจนายพิธา ซึ่งทันทีที่นายพิธาปรากฏตัว ประชาชนได้ตะโกนคำว่านายก นายกสู้ๆ เพื่อเป็นการต้อนรับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ บางคนได้โผล่เข้ากอดด้วยความดีใจ โดยนายพิธาได้นั่งลงกับพื้นพูดคุยกับประชาชนอย่างเป็นกันเอง พร้อมทั้งถ่ายรูปเซลฟี่และแจกจ่ายลายเซ็น ทำให้ประชาชนที่มาให้กำลังใจต่างรู้สึกปลาบปลื้ม นายพิธาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าวันนี้รู้สึกปลื้มใจที่ฝ่ายประชาธิปไตยมีความสำเร็จไปก้าวหนึ่ง นั่นคือได้เป็นประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองคนมาจากฝ่ายประชาธิปไตย ดังนั้นหลังจากสิ่งนี้ที่ต้องทำต่อไป คือต้องไม่ให้ประชาชนนั่งตากฝนแบบนี้อีก เพราะอาคารรัฐสภาสร้างมาจากภาษีของประชาชน ประชาชนก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปได้ หรือดูแลรับรองประชาชนให้ดูดีกว่านี้ ซึ่งเบื้องต้นจะได้เน้นย้ำการรับรองประธานสภาคนที่หนึ่งให้ดำเนินการ นอกจากนี้ยังมีการขับเคลื่อนสวัสดิการแม่บ้านในสภาด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้สสหลายคนเคยทำหน้าที่ที่ผลักดันในเรื่องนี้ แต่ปัจจุบันในส่วนกิจการสภาไม่มีคนของพรรคก้าวไกล หลังจากมีการยุบพรรคอนาคตใหม่ไป จึงทำให้การผลักดันในเรื่องของกิจการสภาเป็นไปได้ไม่ดี หลังจากนั้นก็จะเร่งทำงานอย่างเต็มที่ เพราะเชื่อว่าตัวอย่างการบริหารงานที่ดีจะต้องเริ่มจากการบริหารงานในสภาก่อน และรัฐสภาควรตรองคนให้เป็นตัวอย่างในหลายๆเรื่อง ในเรื่องสวัสดิการสิ่งแวดล้อมและความโปร่งใส